ฮัลโหล test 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 โอเค อ่าได้ยินนะครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่ผมนะครับ เช่นเดิมนะครับผมกับสกายผมชอบสอบผู้คุยจาที่เกี่ยวข้องกับสื่ออะไรต่างๆน่าสนใจนะครับ เป็นคนที่พูดคุยตรงและวิจารณ์มาตรงครับดีคือดีขยะครับวันนี้อยู่กับรายการที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือมีชื่อว่าสามตอนแรกเป็นไงบ้างฮะนั่นเองครับผมก็จะเป็นรายการที่เราพูดถึงความรู้สึกอนิเมะนะครับในช่วงสามตอนแรกนั่นเองครับผมว่ามีดีมีแย่มีจุดน่าสนใจในการบ้างนะครับโดยใช้หลักการห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับผมห้าสิบเปอร์เซ็นต์การรีวิวห้าสิบเปอร์เซ็นต์คือความรู้สึกจากผู้ชมนะครับโอเคครับ วันนี้เราเริ่มต้นนะครับรายการพูดคุยอนิเมะซีซั่นสปริงสองพันยี่สิบห้านะครับผมก็ตอนนี้ก็นับว่าเป็นซีซั่นที่ก็เอาตรงคือมันก็เพิ่งผ่านมาประมาณสัปดาห์ที่สองสัปดาห์ที่สามเนี่ยแหละนะครับตอนนั้นแต่ยังเขาก็พูดว่าซีซั่นนี้ก็มีเรื่องพูดคุยกันคือเยอะเลยซีซั่นนี้รับรองว่าเหนื่อยแม่ซึ่งผมว่าอยากพูดในใจก็คือผมอยากหาคนช่วยทำมากเลยตามนี้นะครับผมเพราะว่าตอนนี้สามตอนแรกอัปเดตมาคือยี่สิบ ยี่สิบสี่มั้งคือแบบโอ้โห นั่งคันหัวเลย แต่ก็นะผมว่าสามารถผ่านพ้นได้เพราะมีซีซั่นหนึ่งผมทำสามสิบกว่าเรื่องก็ทำมาแล้วตอนนั้นนะครับฉะนั้นอ่ะก็เอาใจช่วยกันด้วยนะครับนี่เพิ่งเรื่องแรกเองก็พออ่ะสามตอนแรกมาไอของซีซั่นสปริงยี่สิบห้าเนี่ยจะมาเรื่อยๆก็คือช่วงประมาณสัปดาห์ที่สามซึ่งน่าจะใกล้ถึงแล้วมันจะมาประมาณ สี่ห้า เรื่องต่อวันนึงแบบให้ตายเถอะ <laughs> ตามนั้นนะครับแต่ว่าพยายามให้เต็มที่นะโอเคถ้าชอบกดไลค์กดติดตามได้นะครับแล้วก็ขอฝากเช่นนะขอบคุณมากครับก็ขอฝากช่วยน้อยนะคุณเสิร์ชผมมีอะไรข้างล่างครับขอฝากช่วยน้อยนะนะครับโซนข้างล่างซูเปอร์แชร์ด้วยชีวิตแล้วแต่สำหรับพวกคุณนะครับโอเควันนี้อยู่กับเรื่องแรกนะครับอ่าคุณอาจจะแปลกใจกับตัวคลิปนะก็คือพี่ไอ้เรื่องเนี้ยมันยังไม่ครบสามตอนใช่เหรอคือสารภาพตรงครับผมเพราะว่าไอ้เรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ตอนแรกมันหนึ่งชั่วโมงแล้วล่ะเออมันหนึ่งชั่วโมงแล้วนะแบบมันครบสามตอนแหละแล้วผมก็บวกเพิ่มอีกหนึ่งตอนเนื่องจากว่าเอออยากจะให้มันแบบพูดอยากรู้เนื้อหาว่าหลังจากนี้ไงต่อแล้วก็พูดตรงมาอาจจะไม่ครบสามตอนแรกหรอกว่าตอนแรกมันหนึ่งชั่วโมงใช่ไหมพออาจจะนับไปสามตอนก็ได้แต่ว่าสาเหตุที่เรื่องนี้จะได้พูดในวันนี้นะครับก็คือวันเสาร์เนี่ยที่ผมลงคลิปก็คือวันเสาร์เนี่ยเพราะเนื่องจากว่าวันจันทร์ผมไม่อยู่ครับต่างจังหวัดจ้ะก็เที่ยวช่วงเทศกาลแล้วเนาะตามนั้นผมจะกลับมาคือวันอังคารซึ่งวันอังคารก็มีสามตอนแรกมันเล็งไว้แล้วมันรอไว้แล้วนะครับตามนั้นแล้วฉันก็กล่าวไปที่อาจจะทำเร็วนิดนึงนะเรื่องนี้นะโอเคครับเป็นอนิเมะนะครับแนวแอคชั่นแอดเวนเจอร์แฟนตาซีประวัติศาสตร์นะกับเรื่องราวของในภูเขาห่างไกลนะครับผมมีมิโกะนะครับที่ได้ขับไล่อสูรป่านะครับโดยมีผู้คุ้มกันนะครับผมทั้งสองในพบอสูรมาจากโลกอนาคตนะครับก็เป็นเรื่องราวระหว่างมนุษย์กับอสูรนะครับผ่านยุคสมัยปัจจุบันนะก็เราว่าเป็นซีรีส์เรื่องราวแอคชั่นเรื่องราวประวัติศาสตร์เรื่องราวในยุคอ่าญี่ปุ่นเรื่องราวโรนินต่างๆที่เรียกว่าเป็นซีรีส์ที่น่าสนใจดีนะครับผมโอเคก็ ไม่เสียแล้วครับเราจะพูดกันเลยนะครับกับเรื่องที่มีชื่อเรื่องว่า อ่าขอปูชื่อปกแป๊บนึงนะ คือปกมันจะขึ้นมา เออปกขึ้นมายัง ฮัลโหล เว็บกดตีงูอ่ะโอเคกำลังจะบ่นเลยนะครับผม Kijin Gentoushou ครับลำนำโศกอสูรคาดครับตามนั้นก็ผมว่าซีรีส์เนี่ยเป็นซีรีส์ที่ใครหลายคนรอคอยแล้วก็เป็นซีรีส์ที่น่าจับตามองว่าอ่าผลกระทบจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นของโซนี้มันทำให้เรื่องนี้มันเป็นไงบ้างนะครับอันนี้ก็รอดูกันนะเผื่อคนยังไม่รู้นะอันนี้เดี๋ยวผมให้ข้อมูลให้ฟังกับเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับผมตามนั้นแหละเนี่ยนี่คือเรื่องแรกของซีซั่นสปริงสองพันสิบห้านะครับก็เปิดโดยตัวของ Kijin Gentoushou นะครับตามนั้นแหละจริงๆก็มีหนึ่งเรื่องแหละอีกหนึ่งเรื่องรู้สึกจะมาเสาร์อาทิตย์นี้แต่ผมไม่อยู่บ้านก็เลยรวบไปวันอาทิตย์เลยนะครับรวบไปวันพฤหัสรวบไปวันอังคารนะครับตอนนั้นโอเคเอาล่ะสำหรับเรื่องนี้นะครับถามว่าสามารถดูแบบสีๆได้แบบบ้างครับผมก็เรื่องนี้สามารถดูถูกลิขสิทธิ์บ้านเรานะครับโดยมีกันทั้งหมดสองที่นะครับผมที่แรกใน YouTube ครับ Muse Asia และ Muse Thailand ครับผมก็ อันนี้อัปเดตให้ฟังตอนแรกอะ Muse Thailand อะมันมีมันมีปัญหาเรื่องอะไรสักอย่างนี่แหละเลยทำให้แบบยังลงช้าไปแล้วตอนนี้ก็รู้สึกตอนนี้ก็ทยอยลงอนิเมะซีซั่นสปริงแล้วครับตอนนี้ลงเรื่อยๆอยู่นะครับผมมีอะไรก็ตามแต่ก็ต้องบอกว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ติด Membership นะอันนี้บอกไว้ก่อนครับเรื่องนาโซโซติด Membership ของดีวันไทยแลนด์และวันเอเชียก็ฉันก็ถ้าคุณอยากดูใน YouTube นะครับสมัคร Membership ด้วยแล้วก็อีกที่นึงครับ Bilibili นะครับผมก็ซึ่งนี้ Bilibili ของสิทธิ์มันเยอะเหมือนเดิมแล้วตอนนี้นะตอนนี้สองตอนแรกยังดูฟรีนะผมไม่ทราบเหมือนกันว่าตั้งแต่ตอนที่สี่ลดไปจะเสียเงินดูไหมอันนี้แล้วแต่พวกคุณนะครับตอนแรกขอบคุณมากเราต้องสองที่นะครับที่มีสิทธิ์เราดูกันนะแล้วก็อยู่เถอะนะขอร้องมีสิทธิ์เนี่ยมันแบบมันเข้าถึงง่ายขนาดนี้ถามจริงพี่เถอะแล้วอะไรเข้าเข้าถึงง่ายของสิทธิ์แบบอยากให้ของสิทธิ์ประกันต่อไปผมว่าอุดหนุนของสิทธิ์เยอะนะเสียตังค์ไปถึงร้อยบาทนะอุดหนุนกันบ้างเถอะเออตามนั้นนะโอเคความคาดหวังของซีรีส์อ่า Kijin Gentoushou นะครับลำนำโศกอสูรค่านะครับผมพูดชื่อผิดขออภัยเนาะเรื่องนี้ ผมกังวลใจคือสำหรับผมอ่ะผมไม่ได้คาดหวังมันเลยอันนี้อันนี้ส่วนตัวเลยคือผมไม่ได้คาดหวังกับมันเลยสักนิดนึงเพราะดูจากคุณภาพการเสนอแล้วอ่ะคือเรื่องคอนเซปต์ trailer ผมรู้สึกถูกใจนะคือ trailer ที่ผมดูมาแล้วต่างผมถูกใจเว้ยแต่พอผมมาเช็คตัวผู้กำกับคนเขียนบทแล้วผมแบบผมไม่ถูกใจเท่าไหร่ <laughs> แล้วแบบเฮ้ยมีความกังวลใจบวกกับ อ่ะเผื่อคนยังไม่รู้นะครับโยโกฮาม่าปีที่แล้วเป็นโซโลที่ส้นตีนที่สุดในมุมมองผมนะเพราะผลงานที่เขาก็นั่นแหละคือโยไอโยโกฮาม่ามันทำมันทำผลงานต่อเนื่องกันแบบแบบสี่ซีซั่นติดโดยไม่ไม่พักส้นตีนเลยเลยอะเลยแล้วแบบก็ไฟลามไฟลามมาตลอดอะไฟค่อยๆจุดอะจนกระทั่งจุดติดตอนทำซาซาโคยกับไอ้นิวเกตอะไรสักอย่างเนี่ยนิวเกตอะนั่นแหละสองเรื่องในซีซั่นเดียวสปริงอะแล้วมีเรื่องราวเบื้องลึกเบื้องหลังว่าแบบโอ้โหผลกระทบแบบกดขี่ทีมงานทำงานบ้านเลือดทำงาน delay โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยเลยทำให้แบบไอ้เรื่องผลงานผลกระทบก็คือโยโกฮาม่าโดนด่าเลยไปที่ตามนั้นนะครับผมก็อันนี้เป็นคนไทยไม่ค่อยมีใครอัปเดตเรื่องนี้ข่าวนี้เท่าไหร่คือไม่เข้าใจได้เกินผมไม่เข้าใจสื่อในบ้านเราว่าทำไมไม่ลงข่าวเรื่องนี้กันวะ <laughs> มันแบบเรื่องราวหนาหูเลยก็ตามแต่แบบอาจจะเป็นเรื่องราวที่แบบไม่มี fact ข้อมูลอะไรได้เป็นเรื่องราวแบบเพื่อน animator มามาบอกให้มาบอกให้เพื่อนโพสอะไรก็ตามมันอาจจะไม่น่าเชื่อแต่ว่าพอเราแบบเราก็ตอนนั้นคือผมก็ฟังห้าสิบห้าสิบอยู่เว้ยแต่พอแบบเห็น เห็นสิ่งที่ตัวของโยโกฮาม่าได้ประกาศออกมากับคาวฮาร์ดประกาศออกมา ได้เห็นก็แบบโอ้คิดในใจว่าโอ้โหมึงจริงแล้ว ก็คือเรื่องราวที่แบบเลื่อนซาซาโคกว่าจะฉายทีคือประมาณ หกเจ็ด เดือนอะเข้าใจไหมเลื่อนมาทีธันวาอย่างเงี้ยนิวซานิวซาก้าเขาเล่นเป็นที่อย่างเงี้ยเออนิวเกตดิไม่ใช่นิวซาก้านิวซาก้าถูกแล้วนิวเกตนิวซาก้านี่แหละคือเละเป็นขี้แล้วก็มีหนึ่งเรื่องอะไอ้นิวซาก้าสักอย่างเออนิวซาก้าถูกต้องเมื่อกี้นิวเกตเออนิวซาก้านี่แหละเลื่อนยังไม่มีกำหนดมาสองปีจนกระทั่งเปลี่ยนโซโล ก็คือเอ่อตอนนั้นโยโกฮาม่าทำกับซอสสึแล้วก็อะไรสักอย่างอ่ะสามโซโลเว้ยตอนนี้เหลือซอสสึกับอีกโซโลหนึ่ง ซึ่งไอ้เรื่องนิวซาก้าเนี่ยผมค่อยพูดให้ฟังแล้วกันนะตอนนั้นนะอ่าถ้านิวซาก้ามาเมื่อไหร่นะครับเดี๋ยวผมพูดให้ฟังว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องนี้เว้ยเดี๋ยวคนรู้เดี๋ยวคนเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนเออเพราะเราจะพูดถึงแค่โยโกฮาม่าเว้ยแล้วผมก็ทบว่าคือเรื่องเนี้ยมันเป็นเรื่องที่เคยฉายตอนซัมเมอร์ยี่สิบห้าอ่ะซัมเมอร์ยี่สิบสี่ แต่เรื่องนี้โดนไอ้ส้นตีนนั่นแหละโดนผลกระทบตรงนั้นแหละ เลยทำให้เรื่องเนี้ยเลื่อนมาประมาณ หกเดือน ตามนั้นเพราะตอนแรกก็ฉายตอนอ่าฉายตอนสเปซัมเมอร์เนี่ยแหละเอ้ยเลื่อนมาตอนนี้ก็ เก้าเดือนเออเลื่อนมาเกือบเก้าเดือนนะครับผมแล้วก็มาฉายตอนสปริงยี่สิบห้าตอนแรกก็ประกาศเริ่มเป็นกำหนดและฉายยี่สิบห้าแหละแล้วก็สุดท้ายมาสปริงยี่สิบห้านะครับผมพกความมั่นใจว่าเรื่องนี้ตอนแรกจะฉายหนึ่งชั่วโมงในตอนซัมเมอร์ยี่สิบสี่ที่ผ่านมาผมก็คิดในใจตอนนั้นโอ้โหมึงมีปัญหาส้นตีนมากอะแต่มึงแบบมึงกล้าหนึ่งชั่วโมงมากเลยก็ตามเดี๋ยวผมไปพูดให้ฟังหนึ่งชั่วโมงมันเกิดอะไรขึ้นเว้ยเออผลแบบเก้าเดือนที่ผ่านมามันพัฒนาขึ้นไหมเดี๋ยวเราก็พูดกันฟังแล้วกันนะตามนั้นอ่ะเราเกริ่นมาซะเยอะเลยก็คือง่ายครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ไม่น่าไว้ใจเลย <laughs> ตามนั้นนะครับผมแต่ว่าก็นับว่าบ้านเรามีแฟนคลับเยอะอยู่นะเรื่องนี้โอเคครับผู้กำกับคนในบทนะครับผู้กำกับคือไฮโวระคาซึยะนะครับก็เป็นตัวของโฮริมิยะเวอร์ชันเก่านะที่มันเป็นเวอร์ชันตอนสมัยก่อนอะที่ไม่ใช่ของโฮริมิยะของโอเวิร์กทำอะแล้วก็เอสซินไมครับคนเขียนบทครับอาโฮเดโกครับ <laughs> คือเจ๊ เจ๊ก็อายุห้าสิบกว่าแล้วนะเจ๊ไม่ต้องเขียนบทปีหนึ่งสิบกว่าเรื่องก็ได้แหม คือผมไม่เข้าใจว่าเจ๊ร้อนเงินอะไรนะแต่ว่าแบบ คือซีซั่นนี้เขียนคือเขียนบทประมาณสามเรื่องอ่ะคือเขียนบทลำนำโศกโศแล้วก็ไอคาชิกิโนะอัลเตเรียไมสตาร์แล้วก็วิดวอตอ่ะ ตามนั้นแหละซึ่งสามเรื่องนี้ก็รอดูแล้วกันเรื่องไหนจะเละไปขี้แต่ว่าก็รอดูแล้วกันนะครับคุณภาพงานของอาโรโกะอาจจะเขียนบทปีนี้ได้ดีก็ได้ก็ต้องรอดูกันนะครับผมเพราะว่าปีนี้ก็เขียนบทไปแล้ว หกเจ็ด เรื่องครับ ว่าอะไรวะเนี่ยเจ๊ <laughs> ตามนั้นนะครับอ่ะรอดูแล้วกันนะเรื่องนี้มาสามตอนแรกกันดีกว่าแหละครับเราเกริ่นมาประมาณเกือบเก้านาทีไม่ใช่เก้านาทีคือประมาณ สี่ห้า นาทีอ่ะเกริ่นให้คนรู้ว่าโยโกฮาม่ามันเกิดอะไรขึ้นเว้ยเพราะแบบว่าผมแบบพูดไปแล้วแบบคุณจะหาว่าเฮ้ยพี่พี่ด่าโซโลนี้เสียหายไปเปล่าคือผมพูดทีไรผมมี fact เว้ยเข้าใจใช่ป่ะแล้วมันก็เป็น fact จริงๆอ่ะเราก็เห็นอยู่ว่าโยโกฮาม่าปีที่แล้วมันเกิดอะไรขึ้นอ่ะเข้าใจใช่ไหมอย่าซาซาโคอย่างเงี้ยซาซาโคบูเลไม่ขายตอนเนี้ยบูเลเล่นที่อยู่ตอนเนี้ยคือไม่ขายเลยฉายจบคือบูเลไม่ขายต่อเลยเพราะรู้ผลกระทบมันแรงอ่ะคนญี่ปุ่นด่ายับว่าเรื่องเนี้ยไอ้ผลกระทบของโยโกฮาม่าเนี่ยก็นับว่าเป็นโซโลที่ ผมว่าในมุมมองผมนี้มันไม่แย่ MAPPA ตอนนี้มันแบบ Animator อีกนะ แล้วก็แย่กว่าตัวของชาร์ปอีก คือชาร์ปคุณยังไม่รู้ใช่ไหม ชาร์ปมีเรื่องราวกดขี่ที่บอกว่าไม่ไม่เงินสักอย่างพอๆกันเลยมันโซโลเลือดอ่ะเออโซโลเยี่ยเป็นเลือดเหมือนกันอะแต่ว่าถ้ารู้ถึงความส้นตีนที่สุดอะผมว่าโยโกฮาม่าคือ number one อะเออในในเรื่องของเรื่องเนี้ยนะครับตามนั้นแหละอะเรื่องนี้นะครับเรื่องย่อนะครับจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องในปีหนึ่งแปดสี่ศูนย์นะครับหุบเขาในห่างไกลมิโกะนะครับมีอังกฤษขับไล่อสูรป่าและแวกนั้นโดยมีจินตาเป็นผู้คุ้มกันนะครับผมทั้งสองได้พบกับอสูรที่มาจากยุคอนาคตเรื่องราวระหว่างมนุษย์กับอสูรจากนั้นร้อยปีก่อนผ่านยุคผ่านยุคสมัยจนถึงปัจจุบันได้เริ่มต้นขึ้นครับโอเคเรื่องราวของ Kijin Gentoushou นะอาราคะแนน แอล นี้ดีบีนะครับผมต้องพูดว่าคะแนนทั้งสามที่อยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าดีเลยนะ เอ็ม เอ แอล นี่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีเลยครับ เจ็ดจุดหกเก้า คะแนนสูงเลยซึ่งเป็นคะแนนดีกว่าสองที่นะเพราะอันนี้ ดี บี อยู่ที่ ห้าจุดสามเจ็ด นะครับธรรมดามากแล้วก็อลิสครับผมอยู่ที่ เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับผมก็เกณฑ์คะแนน เอ็ม เอ แอล นี่แตกต่างจากคนอื่นที่สุดเลยนะเพราะของที่อื่นเนี่ยอยู่ระดับกลางๆเลยกลางเลยครับ ห้าจุดสามหนึ่ง เจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยแต่ ไอ เอ็ม เอ แอล นี่อยู่ระดับแบบโอ้โห เจ็ดจุดห้า เมตรเจ็ดคะแนนอ่ะเออเมตร เจ็ดจุดห้า เจ็ดจุดหกอ่ะคือแบบเออถือว่าเป็นแฟรนไชส์ที่คะแนนโซทางกันอยู่แต่ว่าเราว่าเป็นซีรีส์คะแนนที่ไม่ใช่เล่นเลยเหมือนตอนโยโกฮาม่าทำเรื่องอื่นๆนะครับตามนั้นแหละโอเคมาสามตอนตอนนี้ก็รวมกันก็ประมาณสี่ตอนแล้วมั้งเพราะตอนแรกหนึ่งชั่วโมงนะครับผมโอเคเก้าเดือนที่คนเลื่อนไปเราจะได้เห็นผลงานหนึ่งชั่วโมงแรกที่เขามีความมั่นใจอะไรนักหนาก็ไม่รู้นะครับผมเราจะได้เห็นกันในตอนแรกหกสิบนาทีผมถามพวกคุณหน่อยครับว่าพวกคุณประทับใจกันไหมคือด้านเนื้อเรื่องอ่ะผมพูดก่อนนะว่าโดยรวมทั้งหมดมันคือแนวล้างแค้นอสูรทั่วไปคุณเคยดูแนวแนวล้างแค้นอสูรหรือเปล่ามุมผ่อนแม่งคือเหมือนกันเป๊ะเลยแนวแบบอ่าอสูรอยู่กับมนุษย์ความเชื่อใจสายญาติมนุษย์อะไรก็ตามมีเหมือนกันเป๊ะหมดเลยเราจะไปตัวของแบบเคเจโซไว้เรื่องการนำเสนอผมว่าไม่น่าสนใจเท่าไหร่คือเป็นแนวกลางคือเป็นแนวแบบเอ่อพล็อตทั่วไปอะมันทั่วไปแต่แต่ว่าพล็อตธรรมดาพล็อตเราสร้างสามารถให้เป็นซีรีส์ที่ดีไหมได้ตามนั้นแต่เคจิโรโกในตอนแรกมันพิสูจน์ชัดเจนแล้วว่าไม่ได้อะอันนี้ผมขอโทษแฟนคลับเคจิโรโซเลยนะแต่ตอนแรกไม่ไหวคือไม่ไหวในหลายด้านเลยครับดีนะซีรีส์เนี่ยผมยังมองว่าเป็นซีรีส์ที่ไม่แย่นะเพราะการเสนอมันดีเว้ยการเสนอมันดีเว้ยแต่ไม่ไหวผมถามหน่อยนะไอซีนต่อสู้ที่ตัวของแบบไอซีนต่อสู้สู้กับจินจ่ากับตัวของชื่ออะไรนะไอโคโตะโนะโอนิอ่ะตอนสู้กับโอนิอ่ะคุณคิดว่านี่คืองานไม่ใช่ที่ดีเหรอผมพูดเลยนะว่าโยโกฮาม่าทำงานแอนิเมชั่นซีนต่อสู้อ่ะไอเรื่องนครดับศูนย์อ่ะดีกว่าไอซีนต่อสู้ตอนแรกอ่ะที่มึงเลื่อนมาเก้าเดือนอ่ะคุณฟังไม่ผิดนะผมผมว่าโปรเจกต์เนี้ยมันทำมาประมาณสักพักหนึ่งแล้วล่ะแต่คุณมีเวลาเก้าเดือนอ่ะผมถามนะตรงๆเลยนะทำได้แค่นี้เหรอ เออ ผมไม่ใช่ animator ผม ผมผมไม่เข้าใจหรอก เออ ผม animator แต่ผมรู้ความอยากเหนื่อยของพวกคุณเว้ย คือเข้าใจดี เพราะคุณ พวกคุณโดนกดขี่มา โยโกฮาม่า คุณโดนกดขี่มา และงานนี้นะทำช่วงที่โยโกฮาม่ามันมีปัญหาเว้ย มันคืองานที่ เออ คือพูดตรงหลังจากนี้งานคุณคุณทำล่วงหน้าแล้ว เขาทำล่วงหน้าแล้ว แต่งานอันนี้คืองานตั้งแต่ เก้า เดือนที่แล้วอะ โดยที่คุณไม่แก้ไขเลย เพราะคุณกว่าคุณโซโดคุณจะจูนกลับมาติดได้ คือสิ้นปี สองพันยี่สิบสี่ ก็คือตอนตอนสันสะคุยอะ คุณเพิ่งจะฟื้นตัวได้อะ ผมเข้าใจดีหลังจากนี้อะ ผมพูดเลยว่างานแอนิเมชันตอนที่สองดีกว่าตอนแรกเยอะ ตามนั้น แต่ต้องพูดไว้ว่าตอนที่สองไม่ได้มีซีนต่อสู้เหมือนตอนแรก ถ้าฉะนั้นอย่าไว้ใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ผมพูดก่อน เออ อันนี้ผมพูดก่อน คุณแบบ คุณอาจจะมองงานแอนิเมชันได้ไม่ลึกเท่าผมนะ แต่ว่ามองให้ดี มองให้ถูกก่อน เพราะซีนตอนที่สองไม่ได้มีซีนต่อสู้ ที่เราเห็นชัดเจนเหมือนตอนแรก ตอนแรกซีน ซีนจินตะสู้กับตัวของแบบโอนี้นี่ผมนั่งขำเลยแบบ ทำไมงานแอนิเมชันมันเหี้ยขนาดนี้วะ งานไม่ไหวเว้ย แต่งานปกติอ่ะดี งานปกติดีเว้ย อย่างเช่นซีนที่จินตะคุยกับไอตัวของชิรายุกิอ่ะ โหซีนนั้นแม่งแบบสื่ออารมณ์สัตว์เลยเรื่องราวที่แบบต้องแบบต้องดูแลตระกูลเรื่องราวของชะตากรรมเรื่องราวของวันความรู้สึกของตัวความรู้สึกของความรักระหว่างจินตะกับชิรายุกิที่ความรู้สึกที่ว่าฉันต้องทำให้หมู่บ้านนี้รอดพ้นจากอสูรได้อะไรต่างมันมีเรื่องราวของอสูรกับมนุษย์อะไรต่างที่แบบไอ้ซีนตรงนั้นอ่ะมันเป็นซีนที่เล่าดีจริงๆนะแต่ขอโทษครับผมเพิ่งไว้ทราบข้อมูลมาก็คือเรื่องนี้ตอนแรกมันควรมีมากกว่านี้ใช่ไหมคือผมคุณไม่เข้าใจคือผมไม่เข้าใจว่าคิดอะไรอยู่คือเข้าใจว่ามันคือผลงานเมื่อเก้าเดือนที่แล้วเว้ยแต่ตอนนั้นทำไมคุณไม่คิดว่าคุณทำตอนละหนึ่งชั่วโมงครึ่งล่ะเหมือนเคสฟรีเรนอ่ะเล่าให้มันครบไปเลยสี่ตอนอ่ะหรือเคสของโอชิอ่ะโอโอชิผมว่าตอนแรกพอๆกันเปล่าวะผมจำไม่ได้ครับแต่การเล่ารายละเอียดซีเนี่ยมันคือพิสูจน์ว่าตอนหนึ่งชั่วโมงก็เป็นตอนที่สำคัญที่สุดคุณทำเป็น Re:Zero ก็ได้คุณทำไม่ได้เหรอคุณก็คุณก็เห็นการบ้านจากสตูดิโออื่นมาแล้วที่ทำตอนหนึ่งชั่วโมงแล้วหมาไม่แดกแอทเทเลียไรซ่าทำตอนหนึ่งชั่วโมงเพื่ออะไรไม่รู้แต่อันเนี้ยมันควรทำตอนละหนึ่งชั่วโมงโอเคจริงจริงแต่เรื่องราวในเรื่องราวในอ่างเนี่ยมันเนี่ยเรื่องราวในรูปเนี่ยมันมีอะไรเยอะมากกว่านี้ใช่ป่ะซึ่งก็จริงอ่ะผมไปหาข้อมูลมามีคนคอมเมนต์มาคือมันมีมากกว่านี้จริงเพราะสิ่งหนึ่งอ่ะที่ผมรู้สึกไม่ชอบของในเรื่องตอนแรกก็คือคุณทำเนื้อเรื่องของจินตะกับตัวน้องสาวซุซุเนะบูชิดโอ้โหทั้งที่ว่ารายละเอียดมันอ่ะมากกว่านี้เยอะเว้ยและเรื่องราวชิรายุกิมันมีอะไรมากกว่านี้เว้ยถ้าเรื่องราวชิรายุกิอ่ะมันปูให้เรารู้สึกอินมากกว่าเนี้ยคุณจะไม่เห็นคอมเมนต์ที่สะใจที่ชิรายุกิตายเว้ยเพราะผมเข้าใจจุดประสงค์กับการกระทำของชิรายุกิว่าทำไมเขาทำอย่างนั้น แต่คุณไม่เล่าให้มันดีไง มันคงไม่มีคอมเมนต์บอกว่าสะใจเว้ยชิรารุกิตายแล้วสมควรแล้ว มันมีอย่างงี้ไหม มันควรจะมีอย่างงี้ไหม ถ้าคุณปูมันดีตั้งแต่แรก ควรจะปูสัก สี่ห้า ตอนอะ เพราะรายละเอียดมัน มันมีมากเหลือเกินกับเรื่องราวบทหมู่บ้าน เรื่องราวของจินตะกับเรื่องน้องสาวที่อยู่ดีกลายเป็น อ่า ทำไมตัวอยู่มีแค่นี้ ทำไมถึงติดอสูรแล้วตาม จินตะเป็นอสูรได้ไง แต่นี่คือปั้มเปื้อหมดเลย เอาอยู่ดีแม่งเป็นอสูรแล้ว เอาเหี้ยง่ายจังวะ เออ แล้วก็ตัวของแบบอสูรก็มาเอจิใส่ว่า อืม ฉันได้ทำภารกิจลุล่วงแล้ว แล้วมันก็ แต่ แต่ตัวละคร อ่า อสูรคิโจ ถือว่าสร้าง character ได้ดีนะ อันนี้จากใจผมเลย สร้าง character ได้ดีนะ ตามนั้นนะครับ แต่ว่าเรื่องราวของจินตะน้องสาว bullshit มาก bullshit เกินอ่ะ คือเรามันเข้าใจเรื่องราวความรักอันบริสุทธิ์ของน้องสาว แต่ว่าไม่ไหวอ่ะ คือมันปูรายละเอียดเรื่องราวเนี่ย ไม่ใช่แบบ โอ้ยมึงจะหลงกับความเกลียดชังอะไรขนาดนั้น คือปยอ บอกไปเลยคือถ้าคุณปูมากกว่านี้มันจะไม่มองเป็นปยอนะครับ คือตายห่าเลย ตอนแรกกว่าปูแล้วรู้สึกอินกับเรื่องราวต่างก็สุดท้าย คนเขาอยากดูเรื่องราวในอนาคตมากกว่า ซะงั้นโอ้โถเอ้ย คือการปูเรื่องราวระหว่างแบบความเข้าใจระหว่างชิรารุกิทำไมถึงทำอย่างนั้นอะไรก็ตาม เรื่องราวของแบบมิตรภาพความรักระหว่างทั้งสองคน เรื่องราวของอสูรตรงนี้อะไรก็ตาม คือมันมีรายละเอียดปุ๊บไปหมดอะ ตามมันครับผมชั้นตอนแรกผมว่าน่าเสียดายที่ปูเรื่องเนี้ยจนกระทั่งแบบตัดยับเนื้อหาความสัมพันธ์ตัวละครไม่ดีมากขนาดนั้นเลยแบบโอ้โหน่าเสียดายจริงครับตอนนั้นแหละ โอเคมาตอนที่สองหน่อย อ่า มาเปลี่ยนปก มันต้องเปลี่ยนกันหน่อยเพราะว่ามันอยู่อาร์คใหม่นะตอนที่สองนะตอนนี้การปูตัวละครก็รู้สึกว่าจะมีแค่ตัวของโอฟุอ่าตามนั้น แต่ก็ต้องบอกว่าเรื่องราวของมันอ่ะมันก็พอที่จะมีความน่าสนใจกับเรื่องราวของแบบ คือตอนนี้เปลี่ยนเป็นไอเปลี่ยนของตัวจินตะกลายเป็นคาเนกิเลยแบบหืมฉันเพื่อปราบอสูรหนาเธอยังไม่มีใครเข้าใจฉัน ฉันน่ะซิกมา ซิกมาซิกมาบอยซิกมาบอยเดี๋ยวไม่ใช่ <laughs> ตามนั้นนะครับผมคือแบบมันอย่างนั้นอ่ะเออเข้าใจอยู่ตัว character มันสร้างมาอย่างนั้นแต่ว่าผมไม่รู้เรื่องราวจากนี้ไงต่อแล้วก็ในช่วงท้ายตอนจบตอนแรกมีเรื่องราวของมิโกะใหม่นะซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะเป็นเรื่องราวนางเอกใหม่อะไรก็ตามป่ะนะแต่ว่าตอนสองตอนนี้คือการปูเรื่องราวเกี่ยวข้องกับตัวของจินตะแล้วก็เรื่องราวของอสูรที่มันมีหลากหลายรูปแบบต่างเรื่องราวของแบบจิตใจของโอฟุอะไรก็ตามแต่เรื่องราวจากนี้ผมไม่รู้ไงต่อเพราะตอนที่สองมีการปูนี่หน่อยแค่นั้นว่าเออตัวจินตะอยู่ที่นี่เป็นไงตระกูลของโอฟุเป็นยังไงไอ้ตัวที่โอฟุอยู่เป็นไงอะไรเงี้ยแค่นั้นเลยครับตอนสองจริงตอนสองงั้นๆมากแต่ไม่เข้าใจคะแนนไม่ลงวะคือมันงั้นๆจริงๆว่าตอนสองงั้นๆจัดเลยจนผมแบบคือถ้าผมในคะแนนสามตอนแรกเรื่องนี้คืออยู่ในเกณฑ์ธรรมดาแบบธรรมดาเลยเว้ยเพราะตอนแรกอ่ะคุณอุตส่าห์ปูมาแบบเอ้ยก็ปูมาโอเคอยู่แต่มันพังอ่ะพอตอนที่สองคือปูมางั้นก็แบบ speed ในการเร่งคนดูแม่งหายตุบไปเลย คือมันควรจะทำเรื่องราวได้กว่านี้ควรจะนำเสนอกว่านี้คือมันไม่ควรทำตอนแรกแค่หนึ่งชั่วโมงอ่ะ อันนี้คือปัญหาชัดเจนที่บอกว่าเลยเริ่มตอนที่สองอ่ะมันดูจางไปหมดแล้วเพราะมันคือการปูอากใหม่อ่ะมันปูตัวละครนางเอกใหม่มันปูตัวละครหลังจากนี้อะไรใหม่แล้วตามแต่ มันยังมาไม่ครบอ่ะคือเข้าใจมันจะมาอีกทีตอนที่สามแต่ว่าเวลาผมตอนนี้คือ ผมไม่อยู่ <laughs> เข้าใจใช่ไหมฉันงั้นตอนนี้คือเรื่องของการเสนออะไรตามผมว่านะตอนนี้ก็อยู่ระดับเฉยๆมากเลยครับสามตอนแรกเนาะโอเคนะส่วนเรื่องงานแอนิเมชั่นผมพูดไปแล้วครับงานแอนิเมชั่นตอนแรกตายห่าเลยตอนที่สองก็โอเคขึ้นแต่ซีนแอคชั่นยังไม่ชัวร์ว่ามันเป็นยังไงนะครับ โอเคมานะนักพากย์พากย์ได้ดีหมดนะเพลงเปิดเพลงปิดโอ้โหเพลงเปิดผมพูดเลยว่าเพลงเปิดแม่งแบบมีคนแซวว่าเพลงเปิดแม่งคือแบบจูโนคุโชโจอ่ะ <laughs> ไม่ใช่ไอจูราคุราคุเออนั่นแหละอืม ของแม่ป่าก็ก็โอเคอยู่แต่เพลงปิดนี้มักง่ายไปหน่อยนะ <laughs> ตามนั้นนะครับผมโอเคส่วน sound ประกอบเรื่องนี้ทำได้สามคนนะก็ sound ประกอบแซงฟอร์ครับคนทำ sound ประกอบแซงฟอร์ที่ เฮ้ย sound ประกอบตรงนี้เฉยๆครับตามนั้นเอาละสรุปคะแนนสามตอนแรกของซีรีส์ลำนำศพอสูรฆาตนะครับผมลำนำศพอสูรฆาตเนี่ยเป็นซีรีส์ที่ก็เรื่องงานโดยรวมอะสุดท้ายแล้วผมว่าไอ้เก้ามันเป็นเก้าเดือนที่สูญเปล่าเพราะว่าคนจะจูนติดได้น่าจะเป็นประมาณธันวาคมเนี่ยแหละที่แบบสามารถยังดีที่สามารถแก้ไขตอนที่สองไหมดีขึ้นผมไม่ชื่อผมไม่รู้ว่าถ้าสิ่งที่เต็มเต็มเหมือนตอนแรกคุณภาพยังไงแต่ณตอนนี้คือ ตอนแรกแย่จริงวะ คือตอนแรกมันเป็นตอนที่ คือมันสามารถขัดเกลาให้ดีขึ้นได้อะไรก็ตามแต่ตอนแรกสภาพอย่างนี้คือที่ต่อสู้มันแบบ <coughs> แม่งแย่กว่านครดับศูนย์อะ คือแบบคุณไปดูเองคุณจะรู้ว่างานแม่งลอยงานแม่งเผางานแม่งยืดคือแบบโอ้โหมาครบความเผาเลยแต่คะแนนเสือกไม่น้อยกูไม่เข้าใจกันว่ามึงจะอวยอะไรกันนักหนาแต่เข้าใจดีคนดูชอบผมผมไม่อยากจะว่าคนดูอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเฮ้ยคือคุณมองความเป็นจริงอะว่าเรื่องงานภาพอย่างเงี้ยคุณแบบคุณรับได้กันเหรอคือเข้าใจเรื่องงานภาพระดับแบบงานภาพที่ไม่ได้มีงานไม่ใช่มันเคลื่อนไหวขนาดนั้นอะงานภาพมันดูแบบก็ดูตามภาษาโยโกฮาม่าคืองานมันสวยอยู่แล้วงานพวก background โยโกฮาม่าถนัดเว้ยแต่ด้านของเรื่องราวที่คุณพยายามปูมาคุณปูมากกว่านี้ไม่ได้เหรอเลยทำให้แบบเรื่องราวของลำนำสองศูนย์ในตอนแรกผมไม่อินครับตอนนั้นพอตอนที่สองคือเฉื่อยเลยก็ตอนนั้นครับสองตอนแรกห้าคะแนนครับ คือ ผมหวังตอนที่สามกับตอนที่สี่ดีขึ้นนะเพราะเนื่องจากว่าตอนนี้คือคอนเซ็ปต์มันก็เป็นแนวล้างแค้นอสูรปกติแหละแต่การสนุนเรื่องราวผมว่าน่าจะเป็นซีรีส์ที่พอที่สามารถน่าติดตามได้ถ้าคุณสามารถคุณคุณภาพดีนะโยโกฮาม่าเพราะคุณเพิ่งโซคุณเพิ่งฟื้นตัวนะคุณทิ้งคาวฮาร์ดกลายเป็นโซโลทุเรศพอๆกับคุณได้ที่แบบคาวฮาร์ดไม่ปิดโซโลทิ้งอ่ะเออเผื่อรู้อีกทีครับคาวฮาร์ดคือโซโลรองของโยโกฮาม่านะก็ตอนนี้คือโยโกฮาม่าอย่างเดียวละอ่ะ ก็เราดูกันว่าคุณจะทำได้เละขนาดไหนเพราะเนื่องจากว่าตั้งแต่ซีรีส์ที่ผ่านมาตั้งแต่ตอนที่สามเริ่มไปงานเละกินขี้เลยครับงานเละหลายเรื่องเลยฉะนั้นเรื่องคุณภาพงานเป็นไงแล้วก็หน้าของเรื่องน่าเสียดายที่ตอนแรกมันมีแค่นั้นจริงๆเลยถ้าแบบซีรีส์นี้มันก็ปูได้ไม่ดีมากพอแล้วตอนที่สองก็อย่างที่เห็นนะครับเป็นการปูเรื่องราวยุคต่อไปก็รอดูว่ากันยังไงนะโอเคครับผมอ่าเกเจโรโจครับห้าคะแนนสามตอนสองตอนแรกนะเหมาะสมไหมเหมาะสมกันโป้ถามแนะนำไหมก็ใส่ที่ผมพูดว่าสองตอนแรกเพราะว่าตอนแรกหนึ่งชั่วโมงละ ตอนแรกหนึ่งชั่วโมงแล้วมันครบสามตอนไปแล้วแต่ว่าผมรู้พูดไม่ทันขออภัยนะอ่าผมว่า ไปดูแนวล้างแค้นเรื่องอื่นอย่างเช่น Demon Slayer หรือเรื่องอะไรต่างๆที่ทำได้ดีกว่าแต่ว่าถ้าใครชอบเรื่องนี้ก็แนะนำให้คุณลองดูกันนะครับแต่ว่าผมก็พูดอีกทีนึงแล้วกันว่าอย่าไว้ใจโยโกมากครับตามนั้นโอเค Kijin Gentoushou ครับเรานำส่งสู่ค่าสามตอนแรกห้าเต็มสิบครับผมโอเคประมาณนี้นะก็ขออภัยที่มันจะดูติดๆขัดบ้างอะไรตามเนื่องจากว่าผมเพิ่งกลับมาแล้วก็อันนี้คือคลิปที่เร่งรีบหน่อยเนื่องจากว่าผมก็ต้องอัดเสียงรอไว้เพื่อตามไปต่างจังหวัดนะเนาะเพราะฉะนั้นขอไปจริงนะครับก็วันนี้ประมาณนี้แล้วกันกับสามตอนแรกกับเรื่องนี้นะครับก็พบกันใหม่กับอนิเมะสปริงสองพันห้านะฮะก็น่าจะเริ่มช่วงวันอังคารนี่แหละจันทร์อังคารนี่แหละก็ต้องรอดูกันว่าจะยังไงบ้างกับเมะสามตอนแรกนะผมเห็นวันหนึ่งผมท้อเลยเจออนิเมะสามตอนแรกแปดเรื่องครับผมท้อชิบหายเลยแต่ว่าขอจะสู้ให้เต็มที่นะครับผมวันนี้ฝันดีครับบ๊ายบาย